สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับเมื่อนี้นะครับผมจะเตรียมรีวิวพิณตัวนี้นะครับทรงเกาหลีนะครับไม้พะยูงดำทั้งตัวหัวจรดหางนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับมีขอบใบดิ้งสีขาวแบบนี้นะครับผมหัวนาคก็ไม้พะยูงดำนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่ร้านกันเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้เบื้องหลังนะครับว่าก่อนที่ผมจะรีวิวพิณแต่ละตัวเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตวางพิณไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปชมในร้านก่อนนะครับ วันนี้จะรีวิวพิณโปร่งไฟฟ้าไม้พะยูงดำส่งเกาหลีนะครับคุณผู้ชมนี่แหละครับบรรยากาศภายในร้านนะครับ ร้านนี้ถ้าบ่เปิดแอร์ไว้ร้อนนะครับผมอยู่บ่ได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าจะร้อนมากนะครับเป็นหลังคาแบบแผ่นสังกะสีนะครับผมแต่ว่าก็ใส่ฝ้านะครับนี่นะครับให้ชมพิณก่อนนะครับเอาลงมายังไม่หมดนะครับ บางส่วนนะครับผมนี่ให้ชมนะครับ พวกนี้คือยังไม่มีเจ้าของนะครับยังบ่มีเจ้าของนะครับคุณผู้ชมนี่แหละครับผมเตรียมอะไรบ้างวะที่ครับคุณผู้ชมก็จะมีลำโพงนี่แหละครับลำโพงตัวนี้นะครับซาวมิลาน ตัวนี้ไม่แพงนะครับ 3,000 กว่าบาท 3,500 ถึง 3,900 นะครับแล้วก็รายชื่อลูกค้านะครับผมว่ารายละเอียดข้อมูลลูกค้านะครับว่าที่บอกถึงเพื่อนว่าจังไดเนี่ยนะครับเพื่อนอยู่ใสประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางพิณไว้ก่อนนะครับผมต้องไปเตรียมของก่อนนะครับคุณผู้ชมต้องไปเตรียมของเตรียมรีวิวนะครับโปร่งไฟฟ้าไม้พะยูงดำ EQ Fitman อย่างงามนะครับส่งเกาหลีครับผมจ่ายมาหมดแล้วนะครับราคา 18,000 บาทค่าส่งประมาณ 1,500 ถึง 1,600 นะครับเพิ่นจ่ายมาเบิดแล้วนะครับผมบรรยากาศภายในร้านนะครับเอาเจ้าของน้ำจากหน่อยนะครับรายงานตัวสักหน่อยนะครับคุณผู้ชมเอาเอียงหอยต้นแตนโอ้ยสติกเกอร์หลุดนะครับคุณผู้ชม เนี่ยครับให้ชมบรรยากาศรอบๆร้านนะครับบ่ฟ้าวครับทุกมือนี้คลิปเลี้ยวเขาบ่ได้บังคับแล้วนะครับทำเป็นวิดีโอเดี๋ยวคลิปเดียวก็จะหยุดสร้างรายได้แล้วนะครับสิ่งที่ผมต้องเตรียมนะครับคุณผู้ชมเตรียมอุปกรณ์ของแถมนะครับของแถมมีอย่างแนวว่าที่อ้าวมีหอดวิกผมครับคุณผู้ชมอันนี้เอาไว้แปลงร่างยามมือแรงนะครับเว้าเล่นนะครับผมอันนี้ของแฟนเพิ่นเอามาสั่งมาเห็นอย่างบุครับผมแล้วก็นี่แหละครับของแถมที่ผมต้องใช้นะครับผมก็คือถ้าใครสั่ง tuner ก็จะได้ตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ pick นะครับ pick ผมจะใช้เบอร์ 0.46 นี่นะครับไว้สำหรับแถมนะครับผมแถมไป 4 อันแล้วก็ฐาน 9 โวลต์นะครับใหม่เยี่ยมนะครับของ Panasonic นะครับพวกนี้ต้องเตรียมไปไว้นะครับคุณผู้ชมเรากะข้างล่างครับข้างล่าง ถ่ายลำบากจังหน่อยนะครับก็จะมีสายสะพายนะครับสายสะพาย Fender เนี่ย ยังเหลือเยอะอยู่ครับผมนี่ครับผมก็จะแถมไปด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ที่เก็บ pick ครับที่เก็บ pick แบบนี้นะครับผมนี่นะครับมีกาวในตัวนะครับคุณผู้ชมนี่ก็จะแถมไปให้นะครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นซาวซ้อมพิณนะครับมีไม่เยอะนะครับข้างล่างไม่อย่างเวทีครับคุณผู้ชม ข้างล่างออกก็เป็นซองสำหรับแพ็คพัสดุนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไหล่พิณนะครับ โอเคครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันนิดนึงนะครับ รอชมรีวิวจริงนะครับผมอาจจะอัดต่อกันเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้จะลงทันหรือเปล่านะครับ ลงคลิปนะครับผมฟังเลยครับผม พิณไม้พะยูงดำเสียงจะออกคมแหลมนะครับผมพุ่งนะครับ แต่ว่าต่อแอมนี่จะเพราะแต่ว่าถ้าเล่นแบบนี้เล่นโปร่งธรรมดาเนี่ยเสียงมันจะไม่ทุ้มนุ่มเหมือนแบบนี้นะครับ ผมรุ่นนี้จะดังกว่าทุ้มกว่า แต่พะยูงดำเนี่ยเรียกว่า ฟังเอาครับผมบอกว่าถึงนะครับ แต่ถ้าต่อแอมเข้าไปเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมการันตีครับบ่มีไผเทียบครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ